สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Morning Moon นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาเงินของผมนะครับว่าได้ประมาณกี่บาทนะครับผมได้ประมาณ
Okay.
ตีไปต่ำๆเลยนะครับ70 บาทไม่รวมพวกดอกไม้พวกกล่องนะครับผมแบบได้เน้นๆเลยครับวันละ70 บาท7 ID นะครับคือผมใส่เซตไม้นะครับผม ใส่เซตไม้ทั้งหมดเลย7 ID นะครับผมจะมาคำนวณให้ดูนะครับว่าผมได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนดีกว่าครับว่าผมทำอะไรบ้างนะครับผมก็เข้าไปในเกมปุ๊บ หรือ12นี่แหละครับผมนับไป11นะกันนะผมตีไป11นะกันนะครับผม ว่า11อันคูณ7ได้เท่าไหร่นะครับผมค่อยคำนวณให้ดูนะครับคือผมเล่นไปคือผมไม่ไปทางนั้นนะครับผมไม่ไปทางขวานะคือผมเดินตรงไปเลย แล้วก็ตีก่อนเลยเราตีแต่ไม้นะครับผมอย่าลืมนะเราตีแต่ไม้นี่แล้วเราก็ดูของทางขวาไม่มีนะครับผม ทางขวามือนะครับจะมีกล่องนะผมมีคลิปอยู่นะครับผมเรามาดูคลิปของผมนะว่าวิธีสอนหากล่องตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างนะครับผม ไปดูเลยไป ตรงนี้มันจะมีดอกไม้นะครับตรงนี้คือมีดอกหนึ่งตรงนี้ก็มีดอกหนึ่งแต่ไม่มี นี่เห็นปะเห็นปะอันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลสีแดงนะ ผมได้กลิ่นแอปเปิลหอมฉุยอ้าวสีเขียวเฉยเลย ตรงนี้ก็มีดอกไม้นะครับหนึ่งดอกนะ ไปดูเลยนี่แอปเปิลเขียวแกโอ้โหอิ่มเลยทีนี้ตรงนี้ไม่มีดอกไม้นะครับผมเราก็ไม่ต้องตีต้นไม้นั้นนะครับผม อันนี้คือสูตรของผมนะวิธีหากล่องนะครับนี่กล่องมันจะมีตรงนี้นะครับผม แต่ผมมันไม่มีเราก็ไม่ต้องไปดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีนี่รังผึ้ง วิธีตีรังผึ้งนะครับผมว่า มันไม่เกี่ยวกับตีหลังต้นหรือไม่ผมว่าไม่เกี่ยวนะมันแล้วแต่ดวงนะว่าโดนต่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมตีดูนะตีข้างๆเลยอ่ะ ผมตีข้างๆเลย ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะครับถ้ามันตาแดงมันก็ตาแดงนะครับนี่ไงเห็นไหมไม่แดง อันนี้คือผมว่าไม่เกี่ยวนะครับว่าตีหลังต้นได้หรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ทราบนะครับว่าเทคนิคเป็นยังไง แล้วผมก็ตีเลยนะครับรังผึ้งค่อยเก็บนะครับผมตอนเหลือ stamina เหลือ4ค่อยกลับบ้านค่อยไปเก็บนะครับ นี่เห็นไหมมันตีได้ประมาณ10ต้นนะครับผม เซตของผมโคตรดีครับซื้อของผมแล้วนะครับทักมาได้เลยนะครับผมนี่โปรโมทหน่อยนิดนึง ตีเลยแล้วกัน นี่ตี เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เอาสัก5 นาทีพอคลิปเรานี่เห็นไหมเหลือ4พอดีเลยเรากะโคตรแม่น ไปเลยแล้วกัน วิธีเทคนิคของผมนะครับว่าผมเดินลายยังไงนะครับผมเดินยังไงนี่คือก็เก็บได้แล้วเก็บไปกลับบ้าน คือเดี๋ยวผมจะคูณให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ มันได้ประมาณ50ต่อครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมคูณให้ดูเลยกัน มันได้รอบหนึ่งสมมุตินะ10ต้นนะครับเมื่อกี้ผมตีได้10ต้นนะ10ต้นคูณ5 10ต้นคูณ5นะครับได้เท่าไหร่50นะครับผม50นะ 1 ID นะครับ อุ้ยเร็วไป1 ID 50อันนี้ก็คือคูณนะครับ คูณ เรามี50อันใช่ไหม50คูณ11อันนี้คือผมนับเป็น11เลยแล้วกันนะตอนเข้าอ่ะผมนับเป็น11เลยนะครับผมว่าวันหนึ่งได้11หรือ12แต่ผมนับ11นะครับผม ไป11คูณ11คูณ50 50นี่คือท่อนไม้นะครับอย่างงงนะครับผมปั๊บได้555ท่อนนะครับผม1 ID 1วันก็ได้อ่ะ1วันได้550ท่อน ใส่เซตท่อนไม้นะครับใส่เซตตัดไม้นะที่ผมมีเซตนี้นะครับผม เซตตัดไม้นะครับผมนี่คือเซตตัดไม้นะ10 10แล้วก็1แหวน1แหวน1กับแหวน2นะครับผม นี่นะครับ ผมจะคูณดูเลยกัน550ท่อนนะครับผมคูณ7เลยนะ ผมมี7 ID นะครับถ้าผมใส่7 ID ผมมี7 ID เลยนะครับผมท่อนไอเซตต้นไม้ คูณ7เลยแล้วกันปั๊บ300 7 ID 1วัน308 50นี่300 308เอ้ย3,850ท่อนนะครับผมแล้วก็กดไป3,850ท่อน หาร10นะครับหาร10นี่คือ วิธีแลกเมล็ดนะครับผมแลกเมล็ดมันใช้10ต่อ1เมล็ดนะครับผมไปหารไปเลย385เมล็ดนะครับผมได้ทั้งหมด385เมล็ด ตอนนี้เมล็ดมันที่ผมขายเมื่อวานล่าสุดเลยนะครับเมื่อวานวันที่22นะครับผมขายตอนเที่ยงๆนะครับ ผมขายไปที่385ใช่ไหมคูณ 0.18 นะครับ 0.18 นี่คือเมล็ดหนึ่งนะครับ แล้วผมกดไปเลยปุ๊บเห็นไหมได้69 บาทนะครับผม ประมาณนี้ประมาณ69 บาท69 บาท7 ID นะครับผม7 ID นะ แล้วก็เฉลี่ยเขียนไว้เฉลี่ย ราคารับเมล็ด 0.18 นี่นะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ69 บาทนะครับผมต่อวันนะครับผม ยังไม่นับพวกดอกไม้นะครับผมว่าดอกไม้ มันน่าจะเผยได้วันละ100นะครับผมดอกไม้พวกอะไรอีกนี่เห็นไหมรังผึ้งก็ขายได้นะครับอันละบาทมั้งเห็นคนรับในกลุ่ม มีคนถามว่าขายยังไงนะครับกลุ่มขายยังไงพวกของนะครับผมนี่คือเฟซผมนะครับมีอะไรทักถามผมได้นะครับผมตอบได้ตลอด วิธีขายนะครับนี่อันนี้คือกลุ่มประจำผมเลยกลุ่มนี้เลยกลุ่มประจำผมเลย แล้วก็ขายไปแล้วเนี่ยเราก็โพสต์ขายเลย ขายเมล็ดแบบนู้นนะแบบเมล็ดกี่บาทกี่บาทก็ว่าไปนะครับผม มีกี่อันกี่อันเห็นไหมมีคนรับเต็มเลยซื้อขายนี่นะครับผมดูเครดิตดีๆนะครับผมเฟซผมจริงคือ ผู้ติดตาม200นะครับเฟซอาจจะเหมือนแบบปลอมๆหน่อยนะครับผมก็ดูที่เครดิตผมนะครับผมนี่เครดิตผม วิธีดูเครดิตผมนะครับนี่ก็ดูผู้ติดตามเอาก็ได้ครับผมแล้วก็ทักถามผมก็ได้ของจริงนะครับมีอะไรทักถามผมได้นะครับผม ก็บ๊ายบายครับเจอกันครับผมคลิปหน้าคลิปอะไรก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย